หุ่นยนต์ Mini Alpha ตัวนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะมีความสูง ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร สามารถได้ทั้งเต้น ร้องเพลง เล่านิทานให้เด็กๆฟังด้วยก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังทำท่าออกกำลังกายเพื่อให้เด็กๆเนี่ยทำตามได้ได้ด้วยนะคะ ฮันดงซอกจากฝ่ายดูแลเด็กของสำนักงานกรุงโซลก็มีการเปิดเผยค่ะว่าโรงเรียนอนุบาลและศูนย์ดูแลเด็กเล็กทั่วกรุงโซลกว่า สามร้อย แห่งกำลังทดสอบใช้หุ่นยนต์ Mini Alpha นะคะในการสอนเด็กซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการสอนให้เด็กมีความเข้าใจกับเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็นำไปสู่การเรียนรู้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราเริ่มเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพอเริ่มต้นที่โรงเรียนนะเริ่มต้นที่เด็กตั้งแต่เด็กเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
การที่เริ่มเอาหุ่นยนต์ เอ ไอ เล็กๆเข้าไปเนี่ยทำให้เด็กเขาคุ้นชินเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งครับ แต่วันนี้ภาพที่เห็นโลกของเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันมีหุ่นยนต์ที่เป็น เอ ไอ อย่างที่วิดีโอกำลังเล่นอยู่เนี่ย คือเด็กสามารถที่จะเริ่มที่จะสื่อสารกับหุ่นยนต์ได้ มีการแสดงออกเรื่องของอารมณ์ของหุ่นยนต์ในภาพที่น้องดาวเล่าก็คือมีมีหัวใจด้วยใช่ไหมครับ ที่แววตา
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยมันคงจะสามารถสื่อสาร
มี กระพริบตาได้ด้วยนะคะ
กระพริบตาได้ด้วยแล้วพูดโต้ตอบได้กับเด็ก ตรงนี้มันจะกลายเป็นว่าทำให้เขาคุ้นชินกับการที่จะมี robotic ต่างๆนะครับที่เข้ามามีส่วนในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยกำลังถูกทดลองใช้กับเด็กอายุ สามถึงห้า ปีเท่านั้นเองนะเพื่อเสริมสร้างความคุ้นชินแบบนี้แหละดวงตายังสามารถกระพริบได้เมื่อรูม่านตาของหุ่นยนต์กลายเป็นรูปหัวใจระหว่างการสนทนาเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกมีการโฟกัสขึ้นแต่ว่าที่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่เขาไปดูข้อมูลของหุ่นยนต์พวกนี้มันก็จะมีเรื่องของการเก็บ
อืม ค่ะ
เอ ไอ ในเรื่องของการ learning ของเด็กว่าเด็กเขาเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารอะไรเด็กแบบไหนเนี่ยเขามีคำถามแบบไหนแล้วก็การพัฒนาการเรียนการสอนนะมันจะดีขึ้นได้อย่างไรอันนี้คือเป็นเรื่องหลังเบื้องหลังของการที่ใช้หุ่นยนต์เข้าไปช่วยมากกว่าเพราะบางทีเวลาเป็นครูใช่ไหมครับเขาก็อาจจะสื่อสารกับเด็กรูปแบบหนึ่งแล้วก็ไม่มีเรื่องของ
ค่ะ
data analytics แต่พอเป็นหุ่นยนต์ปั๊บเนี่ยทุกข้อความที่เด็กเขาสื่อสารกับหุ่นยนต์นะครับน้องดาวมันสามารถที่จะ translate มาเป็นเป็น coding ไปเป็นเอ่อ data แล้วก็ถูก process อยู่ข้างหลัง analytics เกิดขึ้นปั๊บเขาจะรู้ละว่าเด็กในแต่ละคลาสเนี่ยเขามีความต้องการอะไรมีคำถามแบบไหนควรจะพัฒนาการเรียนการสอนอย่างไงอย่างเงี้ยในกรณีนี้เด็กอายุ สามถึงห้า ขวบเองก็อาจจะได้รับการข้อมูลเข้ามาว่าเฮ้ยเด็ก สามถึงห้า ขวบต้องการที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับสมมุติว่าเป็นดอกไม้หรือว่าสัตว์ในเชิงลึกขึ้นกว่าปกติอะไรเงี้ยครูเองก็สามารถนำ
ค่ะ
Data เหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้นได้แต่หลักสูตรนะครับน้องดาววันนี้เริ่มจะมีหลักสูตรที่เป็น เอ ไอ ละข้อสอบของแต่ละเด็กแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะครับเด็กคนนึงอาจจะได้ข้อสอบแบบนึงขึ้นอยู่กับการพัฒนาของเด็กแต่ละคนที่ไม่เท่ากันไม่จำเป็นว่าหนึ่งคลาสเนี่ยทุกคนจะต้องได้ข้อสอบเดียวกันหรือการเรียนการสอนที่เท่ากันเพราะความสนใจความสามารถพิเศษเนี่ยมันถูก Data Analytics ประมวลผลแบบใหม่ละว่าแต่ละคนจะมีความต้องการในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันหลักสูตรก็จะถูกพัฒนาเป็น individual มากขึ้นนะครับ personalize มากขึ้น